สวัสดีครับ FC ทุกทุกท่านชาว YouTube ช่องช่างบัติหินขันเนาะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสได้เลิกงานมาแล้วก็ได้มาหว่านแหลงแหตกปลาได้ล้านปลาบึกตัวหนึ่งครับประมาณ5โลไปๆเนาะครับ เบิ่งเอานะครับเนาะปลาบึกแท้หรือบ่แท้เนาะครับเนาะ
ของช่างจอยปทุมราช
ช่างจอยปทุมราชวงศาเพิ่นได้ปล่อยไว้2ปีเนาะครับเนาะนี่ปลาบึกปลาบึกแท้เนาะครับเนาะหลานเนาะโมเมนต์ ลูกปลาบึกหลานปลาบึกนะครับเนาะ2ปีประมาณ5โลไปๆเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างบัติหินขันเนาะครับเนาะ
20กว่าตัว
นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าได้เลิกงานตะเวนก็สิจัดให้อีกเนาะครับแหก็เป็นแห
ตัว
น้ำลึกเนาะครับ ก็ว่านได้ก็ได้ปลา ปลาปากปลาตะเพียนแน่กับตัวละ
ปลาเทือกกัน
ตัวละโล
ปลาบึกก็หลายเด้ปลาก็หลายเด้ครับ
เพิ่นปล่อยไว้เนาะครับก็ได้อาหาร
ปลาดุก
อาหารรอบเย็นเนาะครับเนาะ
โลกว่านะแต่จับบ่ได้ครับน้ำมันลึก
เลิกงานมาแล้วกับปลาบึกตา ตาเนาะครับ สังเกตเบิ่งตาเลยครับ ตาปลาบึกมันเป็นแบบนี้แหละครับ ตาปลาบึก อย่าลืมนะครับ เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างบัติหินขันต่อไปนะครับ จะได้เก็บคลิปใหม่ๆลงให้ FC เฮาได้เบิ่งต่อไปเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอ ยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ขอกลับคำว่า สวัสดีครับ สบายดี